เอาละเอาละสวัสดีเพื่อนที่รักนะครับอยู่กับผมแบงค์กับเกม NFT Aquafarm ก็โดยในคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนๆกลับมาแล้วครับสำหรับเกมที่เคยรีวิวนะเพื่อนๆก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับอัปเดตมามากพอสมควรนะแล้วก็เปลี่ยนในรูปแบบการ earn แบบใหม่นะครับในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าในรูปของตัวโทเค็นเนาะจะเป็นขวดในเกมนะครับก็วันนี้ในเรื่องของตัวโทเค็นนะครับผมได้เข้าไปเล่นมานะครับก็จะเป็น ในเรื่องของโทเค็นของ เฉพาะเกมนี้เลยนะครับก็คือโทเค็นนี้นะครับจะมีบทบาทภายในเกมเนาะแล้วก็เกมนี้นะครับสายฟรียังเล่นได้อยู่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีนะครับเพื่อนๆก็ไม่ควรพลาดเกมนี้เนาะส่วนตัวผมมองว่า ในเรื่องของตัวสายฟรีกับสายเติมอ่ะเห็นแตกต่างได้ชัดเลยนะครับแต่ในเรื่องของตัวสายฟรีอ่ะเพื่อนๆต้องขยันหน่อยนะเพราะว่าตัวละครที่เราได้ฟรีมานะครับ เราจะได้มาจากภายในเกมเลยจะไม่ได้เป็น NFT โดยตรงนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายเติมนะครับก็จะไปเปิดไข่ภายในเกมนะเพื่อนๆก็ในเรื่องของตัวหน้าเว็บไซต์นะครับในรูปแบบของตัวโปรไฟล์เกมหรือดาวน์โหลดนะครับส่วนตัวผมเล่นผ่านในเรื่องของตัว iOS เนาะเพื่อนๆจะเห็นในเรื่องของตัวโลโก้ที่มันเปลี่ยนไปนะครับก็อันนี้คือเป็นหน้าเว็บเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ App Store Google Play อันนี้แล้วแต่สะดวกนะเพื่อนๆส่วนตัวผมเล่นผ่าน App Store นะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวอีเมลที่แล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมล็อกอินผ่านอะไรนะครับแต่ในเรื่องของตัวการใช้ App Store นะครับมันจะให้เราล็อกอิน App Store เลยเพื่อนๆก็หรือในเรื่องของตัว iOS นั่นเองเนาะส่วนในเรื่องของตัว Google Play นี่ผมยังไม่ได้ลองนะครับก็ในเรื่องของตัวระบบของตัวเกมนะครับยังเป็นในเรื่องของตัว Beta Test อยู่นะครับเป็นในช่วงของ Beta แต่จริงๆมันก็สามารถ earn อะไรแบบนี้ได้แล้วเพื่อนๆในตัวเกมนะครับจะมี ในเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปนะครับนี่ ตัวของ Coming Soon เพื่อนๆเห็นปะราคายัง Coming Soon อยู่เลยในเรื่องของตัว AES นะครับแต่ในเรื่องของตัวราคาที่มันออกมาแล้วเนาะนี่นะครับแล้วก็เราสามารถซื้อเหรียญนี้ได้นะครับภายในตัวของตลาดนี้ตลาดเดียวเลยนะครับในเรื่องของตัว ใน chain ของ Polygon นะครับหรือว่าเป็นในเรื่องของ Polygon Swap หรือ Quick Swap อะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่สามารถแลกได้นะครับส่วนตัวผมก็ได้ทำการสมัครกระเป๋านี้แล้วนะครับผมมีกระเป๋าอยู่นี้กระเป๋าอันนี้อยู่แล้วนะเพื่อนๆก็เพื่อนๆสามารถมาดูราคาเหรียญตรงนี้ก็ได้นะครับหรือมาซื้อเหรียญตรงนี้ก็ได้เนาะส่วนตัวราคาเนี่ยผม ตอนที่ก่อนที่จะเล่นนะครับราคามันอยู่ประมาณ 0.1 นะครับ 0.01 เนาะแล้วก็ราคามายืนอยู่ที่ 0.08 นะครับนี่ แล้วก็จะเป็นแกลบอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับก็ในเรื่องของตัวโทเค็นเหรียญก็สภาพคล่องก็ยังมีอยู่นะเพื่อนๆมันก็ยังมีคนเล่นอยู่นะครับแต่ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นฐานปะเนี่ยยังมีคนซื้อคนขายอยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นสายฟรีอ่ะเปิดไข่นะเพื่อนๆจะต้องใช้100นะครับ เพื่อเราไปซื้อไข่ภายในเกมนะนี่นะครับก็คือแต่ก่อนมันสามารถเติม ผ่านในเรื่องของตัว Google Pay หรือว่าผ่านในการตัดเงินได้นะครับตอนนี้คือเพื่อนๆต้องใช้เหรียญนี้นะครับเข้าไปซื้อไม่ว่าจะเป็น ซื้อไข่มุกนะครับหรือซื้อขวดน้ำยาเพื่ออัปเกรดตัวละครหรืออะไรนะครับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหลักเลยแล้วก็สายฟรีนะครับเพื่อนๆก็สามารถแลกเหรียญนี้ออกมาได้เช่นกันนะครับ Exchange แล้วก็โอนออกผ่าน MetaMask ได้เลยนะก็ส่วนตัวผมมองว่า ถ้าเราจะเก็บ100ก็คงไม่ยากนะครับเพราะว่าในตัวเกมอ่ะมันจะได้เป็นเหรียญไข่มุกนะครับเหรียญไข่มุกแล้วก็เป็นเหรียญอีกอันนึงผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญน้ำยานะครับจะเป็น2เหรียญนี้แล้วเราก็เอา2เหรียญนี้ไปขายนะครับก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูในเกมแล้วกันเนาะจะเห็นภาพมากกว่านะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเกมกันเลยนะครับ นะครับเพื่อนๆตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็ชื่อของผมยังเหมือนเดิมเลยนะเป็น Bank Parin นะครับอันนี้ผมขออนุญาตปิดเสียงแล้วกันอ่ะเปิดเสียงไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ในเรื่องของตัวเกมนะครับมีอัปเดตเยอะมากนะครับส่วนตัวที่ผมเคยรีวิวไปเพื่อนๆจะเห็นว่าฟังก์ชันต่างๆนะครับมันจะมีขึ้นมาให้เราเลยนะก็สามารถแบบเราเล่นแค่อันดับต้นๆอ่ะเราก็สามารถขายเป็นโทเค็นสำหรับตัวเกมนี้เลยนะครับใครที่เข้ามาเล่นนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมในเรื่องของตัวอีเวนต์นะครับก็อย่างแรกเลยนะครับระบบในเรื่องของการแลกจะอยู่ตรงนี้นะในการแลกแต่ละครั้งนะครับมันจะมีในเรื่องของตัวระยะเวลานะครับ1วันเราแลกได้1ครั้งนะอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับอันนี้ผมลองแลกแหละก็ได้มา 0.76 นะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาเล่นนะครับเพื่อนๆจะถึงด่าน5นะครับจะติดอยู่ด่าน5อย่างผมเลยนะครับอันนี้คือสายฟรีเนาะแล้วก็จะมีตัวละครที่ในเกมให้มานะครับอยู่3ตัวละครก็จะเป็นNOS NFT นะครับหรือว่านี่นะ จะ3ตัวละครนี้จะไม่ NFT นะครับจะเป็นในโลกของตัวของฮีโร่ในเกมที่เป็นสายฟรีนะ โอเคนะครับก็ในเรื่องหลักๆนะครับสิ่งที่เราต้องทำนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัว stage นั่นเองนะครับแต่ละ stage นะครับจะเป็นการปลดล็อกแล้วเพื่อนๆตอนนี้อย่างที่เพื่อนเห็นนะครับผมติดในเรื่องของตัว stage ที่5 stage ที่5จะปลดล็อกในเรื่องของตัว VIP นะครับนี่นะ VIP นะครับแล้วก็จะเป็นในเรื่องของตัวฮีโร่นะครับใน stage ที่6ที่7นะครับเราต้องปลดล็อกไปให้หมดเลยนะครับ stage สุดท้ายคือ stage ที่10ในเรื่องของแต่ละ stage นี้มีความยากมากนะครับแต่แล้วก็อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ละ stage ในเรื่องของตัว monster นะครับจะเป็นแต่ละธาตุนะส่วนตัวตอนนี้คือผมติดในเรื่องของตัวธาตุลมนะครับก็ยังแพ้ในเรื่องของตัวบอสผมสู้ไม่ได้ถ้าผมชนะในเรื่องของตัว stage ที่5เนี่ยผมจะผ่านในเรื่องของตัว quest นี้นะครับแล้วก็จะปลดล็อกในเรื่องของฟังก์ชัน V ไม่ใช่ดิPVP นะครับก็ในเรื่องของตรงนี้เนาะแล้วก็สุดท้ายนะครับในเรื่องของการเล่นฟรีเนี่ยเพื่อนๆต้องให้ถึง stage ที่7นะครับจะสามารถขายได้นะครับ Market นี่นะครับ Market Shell นะครับแต่ตอนนี้ที่เราทำได้ก็คือในการซื้อนะครับในการซื้อเนี่ยสิ่งสำคัญก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัว Stone นะครับEvolution นะครับEvolution Stone ก็ตรงนี้จะเป็นในเรื่องของเอาไว้อัปเกรดในเรื่องของตัวฮีโร่ไอตัวนี้เหรียญตัวนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆก็สำหรับใครที่เป็นสายฟรีอ่ะเพื่อนๆจะไม่ สามารถผ่านในเรื่องของตัว stage ที่ 5 ได้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูเนาะก็นี่เลยนะครับ 1 2 3 4 5 แต่ในเรื่องของตัว ID ก่อนหน้านั้นที่ผมรีวิวไปผมเล่นไปถึงโหไปไกลแล้วนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันรีกลับมาใหม่หรืออาจจะเป็นการ reset อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็ stage ที่5นะครับ นี่ผมจะติดอยู่ตรงตัวบอสนี้เลยนะครับ ก็คือตัวละครของเราอ่ะอย่างน้อยต้อง 4 ตัวละครนะครับมาสู้ครั้งนี้ หรือถ้า 3 ตัวละครเนี่ยเราต้องเลเวล 20 ขึ้นไปนะครับถึงจะสู้ได้นะ ก็ในเรื่องของตัวบอสนี้นะครับผมลองจัดในรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบแล้วนะครับก็ยังแพ้เหมือนเดิม ก็สิ่งที่เราทำได้ก็คืออะไรเพื่อนๆเราอาจจะย้อนกลับไปเล่นในเรื่องของ stage ที่4นะครับแล้วก็ไปฆ่าบอสก็ได้ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู อ่ะอันนี้ในเรื่องของตัว stamina หมดนะครับ คือเกมนี้มีในเรื่องของตัว stamina นะเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องไป ซีเรียสในเรื่องของตัว stamina ของ ในเรื่องของตัว monster ของเรานะครับ เพราะว่าเราสามารถซื้อในตลาดได้ โดยใช้ตัวของเหรียญไข่มุกนะครับเพื่อนๆ ก็คือภายในเกมเนี่ยใช้เหรียญภายในเกมเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเติมก็ได้เนาะ แต่ในเรื่องของตัวสายที่เขาเติมอ่ะเขาจะได้ในเรื่องของการสุ่มไข่นะครับ นี่การสุ่มไข่เพื่อนๆ ในการสุ่มไข่อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็คือใช้ 100 โทเค็น100 โทเค็นเป็นมูลค่าเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปคำนวณในตัวของตลาดดู ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เนาะ น่าจะประมาณ 28 บาทหรือเปล่านะครับ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมสุ่มนะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้เนาะ ก็เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปเล่นก่อนละกันนะครับ เรากลับมาแล้วนะครับเข้ามาสู่ในเรื่องของตัวเกมเนาะ ก็เราจะไปเล่นในเรื่องของตัวบอสที่ตัวที่9ตัวที่ 10 นะครับ ใน stage ที่ 4 นะเดี๋ยวเราไปสู้กันเลยนะครับ วิธีการเล่นก็ปล่อย auto เลยครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไร ยากเลยเนาะ แต่ในเรื่องของการโหลดหน้าจอเข้าเกมมันอาจจะนานไปหน่อยเนาะ นี่นะครับ อันนี้เราก็สู้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ในเรื่องของตัวคูณต่างๆนะครับ เป็นฟังก์ชันในเรื่องของการปลดล็อกนะ อันนี้ผมปลดล็อกคูณ 4 มาแล้วนะครับ นี่แค่นี้เราก็ชนะแล้ว เนี่ยนะครับ เราจะได้ในเรื่องของตัวไข่มุกอยู่ที่ 6.87 นะครับ ในเรื่องของตัวขวดมานาเราไม่ได้นะครับ ก็เราควรที่จะไปเล่น stage ที่ 5 area ที่ 9 นั่นเองนะเพื่อนๆ โอเคนะครับ ก็สำหรับสายฟรีนะครับ เพื่อนๆก็วนประมาณนี้เลยเนาะ แล้วเราได้ไข่มุกมานะครับ ทีนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูฟังก์ชันในการแลกกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ไปถึง stage ที่ 7 แล้วเพื่อนๆจะแลกก็คือมาที่ตลาดปุ๊บนะครับ ก็จะมีในเรื่องของการขายเพื่อนๆเห็นไหมครับ ก็ในเรื่องของโทเค็นนะครับ AES นะครับ เราก็จะใช้ในเรื่องของตัวขวดนะครับ นี่นะ ตอนนี้เรามีไหมเราไม่มีเลยนะครับอ๋ออันนี้เป็นการซื้อขวด อันนี้เป็นการ เอาขวดนะครับ เอาขวดที่เราเล่นเอาได้จากเกมนะครับ มาขาย แล้วขวดนี้เราได้มาจากไหนนะครับ เราก็ได้มาจากไข่มุกนี่เองนะครับ เราสามารถเอาไข่มุกมาซื้อขวดได้นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้คือ ไข่มุกของผมนะครับ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ ตรง <laughs> ไม่ใช่ อันนี้ผม อันนี้แหละถูกละนะครับก็เอาไข่มุกนะครับ ในเรื่องของฟังก์ชันอันนี้เป็นการซื้อนะครับก็ฟังก์ชันในการขายยังไม่มีนะครับแต่มันก็จะเป็นหน้านี้นะครับมันจะมี buy กับ sell นะครับเพื่อนๆเราสามารถขายได้นะครับนี่เราสามารถขายเป็นในเรื่องของตัวขวด mana แล้วก็สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็ตัวของขวดนี้นะครับจำเป็นมากนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับขวดนี้ใช้ซื้อกุญแจนะครับนี่นะแต่ละอันนะครับนี่ก็หีปุ๊บก็สิ่งสำคัญคือเหรียญตัวนี้นะครับผมก็เหรียญตัวนี้นะครับอยู่ที่ 9.9 เนาะราคาก็มีคนมาตั้งขายนะครับเพื่อนๆเห็นไหมราคามีตั้งขายบางคนก็มีตั้งขาย 49 ก็มีเห็นไหม นะครับก็ใครสำหรับใครที่จะเพิ่มตัวของเลเวลเพื่อนๆต้องมาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็เหรียญไอ้ตรงนี้ก็สามารถเอาโทเค็นนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่มุกหรือว่าจะเป็นตัวของขวด mana หรือจะเป็นเหรียญ AES อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับก็ฟังก์ชันตรงนี้เลยเนาะเดี๋ยวก็คลิปหน้านะครับผมจะพยายามปลดล็อกให้ถึง stage ที่ 7 ละกันแล้วเราจะมาสุ่มไข่กันนะครับน่าจะมา10 ฟองนะครับ10 ฟองน่าจะประมาณฟองละ25 บาทปะนะครับ22ถึง25 บาทประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเนาะเพราะว่าเพื่อนๆ stage ที่5เนี่ยเรายังไปไม่รอดเลยนะครับก็อาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงแต่สำหรับสายเติมอ่ะมันไปรอดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราอาจจะอัพในเรื่องของตัว monster หรือเรามี monster ที่เยอะนะครับเราก็อาจจะไปได้เร็วกว่านะครับสุดท้ายนี้นะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับสายฟรีผมก็อยากให้เพื่อนขยันกันแล้วกันเนาะนะครับตัวเกมก็น่ารักดีนะครับฟังก์ชันอื่นๆเดี๋ยวผมมาจะอธิบายในคลิปหน้าละกันสำหรับในเรื่องของการอัปเดตเกมในเรื่องของตัว Aquafarm ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า